สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปเที่ยวชมวัดภูมินทร์ที่จังหวัดน่านในเวียงนะครับ ซึ่งเราเคยทำคลิปไปแล้วแต่เป็นตอนกลางวัน ตอนนี้เราจะมาดูตอนกลางคืนนะครับว่าสวยงามขนาดไหนนะครับ ที่นี่ เราจะ เข้ามากราบนมัสการ พระประธานที่มีสี่หน้า ขอพร จากองค์พระประธาน แล้วก็ชมภาพจิตรกรรมกระซิบรักบรรลือโลก ปู่ม่านย่าม่าน ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นภาพที่สมบูรณ์แบบที่สุดทั้งในด้านองค์ประกอบและอารมณ์ โดยฝีมือของหนานบัวผันชาวไทยลื้อ ซึ่ง ปู่ม่านย่าม่านภาพนี้เป็นสัญลักษณ์ประจำเมืองน่านเลยทีเดียว และมีคำบรรยายใต้ภาพบอกไว้ว่า ความรักของพี่จะเอาฝากไว้ในน้ำก็กลัวมันหนาวเหน็บ จะฝากไว้กับท้องฟ้าอากาศกลางหาว ก็กลัวเมฆหมอกมาคลุ้ม จะเอาฝากไว้ในช่วงในคุ้ม ก็กลัวเจ้ากลัวนายมาเจอแย่งรักของพี่ไป ก็เลยเอาฝากไว้ในอกในใจของตัวพี่ ให้มันล่ำให้อหิอหิ ถึงน้อง ทุกยามสะดุ้งตื่นเววา นี่คือกลอนที่ไพเราะมาก อันนี้เมื่อกี้ชมด้านในไปแล้วใช่ไหมครับ ด้านนี้ก็เป็นด้านนอกที่มีแสง สีของไฟทำให้สะท้อน เห็นวัด ภูมินทร์ได้สวยงามมากเลยทั้งภายในและภายนอก เห็นไหมครับว่าแสงไฟ ส่องแล้วทำให้งดงาม จับจิตจับใจเลยทีเดียวแหละ แล้วก็ ที่บริเวณ ถนนด้านหน้านั้นก็จะเป็นวันศุกร์วันเสาร์เนี่ยจะเป็นถนนคนเดิน แล้วก็ด้านหลังจะเป็นลานกว้าง ก็จะมีโต๊ะ เรียงรายให้ท่านเนี่ยไปนั่ง ทานอาหารกันโดยไปซื้อที่ถนนคนเดินที่อยู่ติดกันน่ะแล้วก็มานั่งทานกัน เห็นไหมครับเนี่ย หัวสิงที่หน้าวัดสวยงามมากเลยที่หลังวัดนะครับอ่ะเรามาดูกันนี่ก็คือบรรยากาศด้านหลังวัดที่มีโต๊ะแล้วก็มาซื้ออาหารทานกัน แล้วก็มีการแสดงที่สวยงามมากๆนะครับ ทั้งแบบสมัยใหม่แล้วก็แบบ เก่าโบราณเป็นลำใน ท้องเรื่องของ เพลง ปู่ม่านย่าม่านนะครับ
เปียมมันเตวา รับ พระพง
มีคนให้รางวัล แล้วก็นางก็โน้มตัวลงมาหยิบได้อย่างสวยงามมากๆเลย นี่ก็คือที่วัดภูมินทร์ในช่วงวันศุกร์และวันเสาร์นะครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็กด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นกดกระดิ่งให้ด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ